โอเคครับผมสวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องWeTui Channel นะครับผมอยู่กับผมครับตุ๋ยครับคนดีคนเดิมของทุกคนนะ ก็กลับมากันอีกครั้งครับในเกม Watch Dogs ครับ Legion นะ part ที่3ครับผม ติดค้างไว้เมื่อกี้ครับที่จะไปทำภารกิจใช่ไหมพอดีเรามาจ้างน้องพนักงานคนนี้ละนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปหาแล็ปท็อป ที่ตลาดแคมเดนนะครับผมโอเคครั้งที่แล้วที่ผมว่ามันไกลไปนะเดี๋ยวคลิปมันตัดซะก่อนนะก็เลย โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่ม part นี้แล้วกันครับโอเคครับไปกันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมแล้วตัวนี้ไม่ไปกับเราเหรอเฮ้ย โอ้โหชนมาถึงก็ชนเลยอะอะไรกันครับเนี่ย นายขวางเราวะหลบไปได้ไหม ขวางอะมันไม่ได้ครับถนนมันเล็กเกินไปที่ Aleksandra จะขับรถได้ครับ Aleksandra มือใหม่อย่าขวางได้ไหมหลบไป ไปทางนู้นเลย ถนนต้องโล่งครับสำหรับผม ไป นั่นอีกไป
Fuck. This place is full of Kelly pricks. How did they get so big?
อ้าวโอ้โหนี่เคลียร์ไม่ทัน มองไม่เห็นครับโอ้
You're looking for a terminal or some kind of device that Clan Kelly will have stored the debt records on.
โห เรียบร้อย ไหมล่ะ ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนคันว่ะคันนั้นเดี๋ยว รับผิดชอบด้วยครับรับผิดชอบด้วยครับรับผิดชอบด้วยครับจอดครับจอดจอดครับจอดครับ รับผิดชอบด้วยครับผม จะมาชนแล้วหนีไม่ได้ครับ รถมา อุ๊ยออกตัวแรงตัวนี้ออกตัวแรงคันนี้ครับ ฮึบฮึบ
Don't have the right tool for the job?
โอเค
You can exchange your gadget for a different one that's better suited to the situation.
Open Sim Menu เดี๋ยวนะ Operative Loadout เหรออ๋อนี่ไง อ๋อต้องลบแบ็กเมลทิ้งนะครับแบ็กเมลโอเค อันนี้ผมจะเข้าไปข้างในยังไงวะเนี่ย อย่าขวางได้ไหมอะครับโอ้ยป้าเอาอะเอาป้าหงายท้อง เข้ายังไงวะเนี่ยมีประตูตรงนี้ไหมโอเคเจอละ โอเคครับผมโอ้โหเดี๋ยวนะ เข้าไปนี่เจอแน่นอนนะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ครับผมเฮ้ย มีเปล่า โอเค เฮ้ยมีมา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 ว่ะมีมาว่ะ มีมาว่ะ ข้างบนมีอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ ผมแท็กเจออะไรเมื่อกี้ โอเคไม่มีอะไรละ มีกล้องหรือเปล่าเห็นกล้องแวบๆเมื่อกี้เดี๋ยวนะ โอ้โหหลายตัวเลยครับเอาไว้ทำอะไรวะนะ ไปไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะต้องขึ้นข้างบนเหรอ คือมันอยู่ข้างนอกนี่เองนะไอจุดที่ว่าคอมที่ว่าภารกิจเราเนี่ย เฮ้ยเฮียมีตัวว่ะ จ๊ะเอ๋โอ้โหโหโอ้โหเอาว่ะเขาเอาว่ะ อุ๊ยโอ้โหหน้าเริ่มมืด โอ้โห บังอาจมาทำ Aleksandra หน้ามืดเหรอ ต้องชดใช้ครับผมแบบนี้ไม่ได้เลยนะ ไอ้ลูกกระจอกโง่แกทำให้ฉันดูแย่โอเค โอเคครับเจอละทีนี้ ต้องไปข้างนอกว่ะเดี๋ยวนะ สายมันอยู่ข้างนอกอ่ะ โอเคครับ นี่ไง เอาไม่ใช่ ตรงนั้นก็หมดเหรอ อ้าว <laughs> อยู่ตรงนี้นี่เองครับโอ้โหตายแล้ว ไม่ได้ดูก่อนครับโอเค โอเคครับผมได้แล้วทีนี้ก็แฮ็กได้แล้วครับ โหกล้องอย่างเยอะ ถามจริงไม่เห็นจริงเหรอเนี่ย
Right, you're going to raise all record of their debt, putting our new friend back into the black and, more importantly, out of Clan Kelly's reach.
โอเค
Fantastic.
โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปตรงนั้นเลยกันนะไม่ต้องเอาตัวเข้ามาครับอันตราย โอเค อันนี้อะไรครับเนี่ย ลบแบ็กเมลทิ้งก่อนครับแบ็กเมลครับโอเค ลบไปแล้วนะ เอาแบงค์เหรอ มีใกล้กว่านี้ไหม โอเค อันนี้ข้างนอกหรือเปล่าเอาเวรกรรมข้างนอกเฉย ไกลเกินอะ ยังไงดีวะเนี่ย เข้ามาน่าจะยากครับ กล้องก็มีตัวเดียวด้วยในนี้ ไกลเกินอ่ะ โอเคคงต้องเข้ามาแล้วแหละ โอเคครับผม เข้าก็เข้าวะ โอเคผมเข้าก็เข้านะจังหวะ นี้
While the drones observing your every move might make you feel like you're living in a city-shaped prison,
มา ต้องการจะบู๊เห
what's bad news for society is good news for DedSec.
รอ ยอมได้ครับผม
You can hack those nosy little buggers and use them to scout ahead. Ah, cannabis and fentanyl together at last through the miracle of genetics.
It's true. Science makes everything possible now.
ผมยิงนี่เขาน่าจะรู้กันเอ้ยเอานี่มีคนนี่หว่าเนี่ย อุ๊ยโหเอาวะเอาแล้ววะ อุ๊ย หน้ามืด หน้ามืดอีกแล้ว หน้ากำลังมืด จามด้วยประแจจามด้วยประแจเป็นไงล่ะโอ้โหย้อยเลยครับเลือดนะ โอเคครับเข้ามาได้แล้วทีนี้ก็เหลือแค่ตัวข้างในใช่ไหม มาครับมาซึ่งหน้าเลยมาไม่ทันตั้งตัวนี่แหละงานของเราครับผมถนัดเลยแหละอัดคนไม่ต้องเปลี่ยนอาวุธแล้ว เอากล้องลบไม่ได้ก็เข้ามาลบเองเลยแล้วกันนะ โอเคครับ คือมึงไม่กดเองเลยวะ อยู่แค่นี้แล้วอ่ะมึงจะต้องเอาโทรศัพท์แฮกอีกเหรอ โอเคครับก็จะให้ทำอะไรก็ทำตอนนั้นแหละครับผม
Transfer complete.
โอเค ลบทิ้งเรียบร้อยครับทีนี้ก็ให้หนีจากแอเรียอีกแล้ว ทางออกอยู่ไหนทีนี้ ต้องขึ้นทางนี้ก่อนนะ โอเคครับ โดดลงไปฆ่าแม่งได้ไหมเนี่ยข้างล่าง ไม่ได้ด้วยครับ งั้นผมเปิดประตูนั้นก็แล้วก็วิ่งออกมาทางนั้นเลยกันนะครับ โอเค อันนี้อะไรครับเนี่ยสมุนไพรเหรอ ใบโคตรใช่เลยอ่ะ พี่พร้าวน่าจะชอบนะอันนี้ โอเคครับผม ให้ออกเราก็ออกเลยครับอย่าไปรอ โอเค สำเร็จแล้วครับโอชิดเอาใครมันชิดวะ R1 to activate equip gadget อ๋อ
Your debt to Clan Kelly is gone. Congratulations. You are free agent now. You no longer have to be their slave.
What, for real, fam? Man, I knew DedSec weren't as bad as everyone says.
You seem tough, like a fighter. We like this in DedSec. You want to join?
Fuck it. I'm in.
โอเคครับเรียบร้อยได้เพื่อนใหม่มาแล้ว โอเคแล้วก็ mission ต่อไปก็คือ โอ้ยไกลเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวหารถก่อนครับผม โอ้โหรถคุณปู่เลยเหรอ เอาก่อนแล้วกันจังหวะนี้ครับ ไม่มีคนขับอีกแล้ว อ๋อเป็นแท็กซี่ คือใครจะขับก็จ้างเรียกได้เลยอย่างเงี้ยขับเองด้วยนะครับ ดีเว้ย ก็ มันไปทางนั้นได้แล้วทำไมมันถึงบังคับให้ผมกลับแต่ทางข้างหลังวะ ทางนี้มันเหมือนจะใกล้กว่าด้วยไม่ใช่เหรอ แปลกเหมือนกันนะ เฮียใกล้แล้วอีก1 กิโลเมตรครับผม มีโฆษณาขึ้นด้วยคันนี้อีกแก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโหคันนี้ต้องเอาอ่ะปล่อยไม่ได้ครับคันนี้ ขอยืมหน่อยนะครับผม ชอบโอ้โห โอ้โหแต่ว่าเครื่องแบบว่ามันเบิร์นไม่ได้เลยว่ะ เฮ้ยได้อยู่ นี่หว่า แรงว่าอีกเรื่องหนึ่งครับดูกัน ใช้ได้นะ ว่าแรงอยู่ครับน่าจะโอเค ดูจากการ burn ล้อเมื่อกี้ครับผม เป็น Aleksandra ผู้ burn ยางมาแล้วตอนนี้สวปครับผมโอ้โหหลบแบบเท่ๆอึ๊บ ไม่เท่แล้ววะ เพลงต้องงี้ดิวะเหมือนฟาสหน่อยดิ โอเคครับเจอแล้วอยู่ข้างหน้านะครับ ภารกิจเรา เข้าไปที่ผับ โอเคครับจอดแม่งบนนี้เลยแล้วกันนะ โอเค โอเคครับผมกลับมาแล้ว ไอ้ safe house เราใช่ไหม
DedSec resurgence have prompted Parliament to approve the use of lethal force for Albion contractors. CEO Nigel Cass had this to say. DedSec terrorists will quickly find that Albion, unlike the police force of this city, is battle-tested and proven in the field. The Prime Minister's office has called this shoot-to-kill mandate a drastic but necessary measure to make London safe.
Fuck those assholes.
เหมือนกับว่าตอนนี้เมื่อกี้ข่าวที่เขาประกาศเหมือนกับว่าเขาประกาศว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยคือกลุ่มเดเซกนะครับผมก็คือกลุ่มของเรานี่แหละ
Here, new optic.
มันก็เลยแบบว่าคือตัวเอก เราก็เลยไม่พอใจนะครับผม
This is the real shit, yeah?
Aleksandra เราก็ไม่พอใจ
Can't go back to normal. You know, mates, family and that, once I'm in.
What's normal? You mean the one with government pricks shooting people dead?
Chill, I get it. I'm proper vexed about it too. I just don't know if I can walk away from my life.
Look, you're not leaving anything. You just have to fix something so what you really care about is safe.
Ugh. Oh, fuck. Yeah. I'm in.
โอเคครับทีแรกเหมือนจะไม่เอานะตัวนี้เขาชื่อรัฐนะครับผม
Welcome to the Resistance.
โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เหมือนอะไรว่าหน่วยต่อต้านนะ Resistance นะ ฟังเพลงไปอีหนูเพลงออกจะมันนะดูดิกีตาร์บรรเลงออกจะร็อกขนาดนั้น ไม่ชอบอย่างนั้นเลย
Right. Welcome aboard, etc., etc.
อ้าว
I'll give you the speech later. Right now, we need you and your big, strong drone friend to get on top of SIRS
เดี๋ยว คือนึกจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยอย่างนี้เหรอ ไม่ผมจะเล่นตัวนี้ ผมจะเล่น Aleksandra ของผมครับผมไม่เล่นหรอกนะตัวผู้หญิงอะไรพวกนั้นอ่ะ อ้าว แค่นี้ก็ต้องเปลี่ยนตัวด้วยเหรอ
I hope this isn't a bad time, but we need your particular skill set for something.
I'm ready.
โอเคครับผม กลับไป Aleksandra คนเดียวดูโหรอยยิ้มก็ชากใจเหลือเกินไอ้เจ๊แล้วอะไรยืนไป
You want to fight, huh?
ชนตรงนั้นทำไมเรา ไปเดินชนป้ายอยู่ได้ครับ โอเคครับ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมพอดีว่าเห็น part เมื่อกี้มันค้างคาก็เลยมาอัดต่อนิดนึงครับเพื่อจะได้ลงต่อไปเลยนะใน part ที่3ไม่ทำเป็น part 3กันเป็น part 2ครึ่งแล้วกันนะก่อนขึ้น3ครับเพื่อทำภารกิจเมื่อกี้ให้เสร็จเนาะโอเคครับสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้กันครับผมขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูกันนะใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ที่มันกดได้ครับผม กดให้หน่อยนะ <laughs> จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามาดูกันนะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า